โอเคก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในช่อง Sagiri Channel นะ อันนี้เราก็จะมาอัดคลิปในช่วงเช้านะครับ เพราะว่าวันนี้มันเป็นวันที่ทัตสึมุกิเอ่อปลุกตื่นมานะครับ เราก็จะพามาสุ่มกันนะ ตั๋วที่เราเตรียมมาในวันนี้ก็จะมี หกสิบ ใบนะครับ ก็จะเป็นตั๋วแดงนะ เราก็จะพามาสุ่มทัตสึมุกิปลุกตื่น แต่ผมว่าไม่รู้จะได้หรือเปล่า เพราะว่าผมดองมาน้อยอ่ะ ผมสุ่มเล่นไปร้อยใบแล้วอ่ะ ก็นะ ส่วนตัวม่วงเดี๋ยวผมมาสุ่มทีหลังนะครับ ก็จะเลือกเป็นราชาเหมือนเดิมนะ ตัวม่วงส่วนจะหาจากไหนก็ตรงนี้นะครับ เราต้องสุ่มตัวแดงอีก ห้าสิบ ใบนะ เราจะได้ตัวม่วงอีก ห้า ใบ แล้วเราจะสุ่มได้ สิบ ใบตัวม่วงนะครับ ก็จะสุ่มเป็นเทละโลใหญ่เลยนะ เดี๋ยวเราพามาซื้อตรงนี้ก่อน เออ อันนี้ผมเก็บเพชรไว้ซื้อตรงนี้นะ ปลดพลังงานนะครับ สองพันแปดสิบแปด เลยนะ ถือว่าไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่า แต่ก็ถ้าอยากให้เวลเร็วๆก็ จริงๆผมว่าซื้อเพชรไม่คุ้มนะ ต้องซื้อแบบใช้ตังค์ซื้อดีกว่า แต่เราประหยัดไง ก็เดี๋ยวเราพามาดูอะไรอัปเดตก่อนนะครับ ก่อนไปสุ่ม อันนี้ก็จะตัวเหมือนเดิมเลยนะ เพราะว่าแม่งโคตรเกลือเลยสองวันเนี้ย แม่งได้แต่พูลี่ก็เกลือๆ จากที่ผมอัดคลิปมานะ สามารถย้อนไปดูได้นะครับ อันดับก็อยู่อันดับ ห้าหก นะ อันนี้เราอัดคลิปในช่วงเช้านะครับ ก็พลัง เก้าหมื่น กิวก็อยู่อันดับหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ พลังสอง สองล้านหรือเปล่า สองล้านเจ็ดนะ โอเค ตัวละครสุดแกร่งก็ไม่มีอะไรมากนะ โกเคสึ เดี๋ยววันนี้ผมจะมีฟาร์มของม่วงด้วย ประเด็นอะต้องรอเวลสี่สิบนะ เดี๋ยวเราก็พาไปสุ่มกันเลยนะครับ เราก็ลีลามามากพอละ เราไปสุ่มตัวเหลืองก่อนดีกว่า สามสิบ ใบนะ เราต้องมีแบบล้างดวงไง แต่คลิปก่อนที่ผมล้างดวงไปไม่ก็ไม่ได้เหมือนเดิมอะ สีทองอะ ล้างแล้วได้พูริเงี้ย อย่างหมาเลยอะ อุ้ย เราได้จีนอสมานะ โอเค โลที่สอง ถ้าใครอยากไปดูไวๆก็สามารถกด skip ได้นะครับ มา โลที่สอง ล้างเกลือ แต่ขอให้อย่ามีสีทอง เดี๋ยวมันไปดึงดวงนะ อ่า มันไปส่วนอะไรไม่รู้อะ ห่วงจุ้ยเยอะ เพอเจอละ โอเค มีโหลด โอเค ไม่ได้อะไรนะ ก็เกลือโหลดทำไมก็ไม่รู้ มา เดี๋ยวเรามาสุ่มทัตสึมุกิเลยนะ แบบลีลามาแบบสองนาทีแล้ว โลแรกนะครับ แต่ไม่รู้ว่าทองแรกมันจะออกตอนโลเท่าไหร่นะ ปกติผมสุ่มเอ้ย กระตุกนิดนึง ปกติผมสุ่มตู้พวกแบบอัปเดตเลย แม่งเกลือชิบหายเลยนะ ถ้าแบบดวงดีๆก็จะเป็นช่วงที่ผมเคย มันจะมีช่วงบั๊กอัศวินจักรกล เอส เอส อาร์ บวกอะ เออ ตอนนั้นน่ะ ผมสุ่มได้ประมาณ สามสิบสี่สิบ ใบแดงเนี่ยแหละ แล้วเป็นตอนช่วงบั๊กด้วย เป็นไอดีเก่าๆผมนะ โคตรดวงดีตอนนั้นน่ะ ได้เป็น เอส เอส อาร์ บวกเลยอะ ไม่ต้องปลุกตื่นนะ โอเค โลที่สอง ได้หน้ากากหวานมาวะ มา ปึ๊บชาร์จต่อย กาบาสีทองไป โอ้ม่วงเตอะเลยเฮ้ย เอาจริงนะช่วงนี้ไม่มีแต่สีม่วง พอสีทองมันก็เป็นเกลือ ได้ปุริมาเงี้ย สภาพจัด โอ้ตะกแตนตำข้าวสามตัว โอ้ย เสียงรบกวนตุ๊กแกร้อง เฮ้ย มีกระตุกนิดนึง ปั๊บ สีทอง โอ้โห ทองกูสีม่วงว่ะ โห สองทองด้วย ตัวอะไรวะเนี่ย อยากไม่อับอาย สเน็กว่ะ กูอับอายเพราะได้มึงเนี่ย ไปใกล้ๆกูเลย โอเค ตัวใหม่อยู่ เดี๋ยวนั้นก็มาปลดฟิกเกอร์ คิดในแง่ดีจัด ตัวที่สอง ใช้คำไม่ออกแล้วนะ ตอนนี้ผมก็คำไม่ออกแล้ว เกลือชิบหายเลย ตั้งแต่ผมได้โกมานะ มันดูดดวงผมหมดแล้วอะ อย่างน้อยก็เป็นตัวละครใหม่สองตัว โอเคดี แต่ผมอยากได้ท่านไงประเด็นอะ ถ้าวันนี้ผมไม่ได้ผมไม่หยุด เฮ้ย พูดงี้แล้วมันไม่ได้จริงเนี่ย <laughs> เฮ้ย ไม่กระตุกเลยว่ะ กระตุกนิดเดียวแต่ไม่น่าได้อะ ถ้าตัวใหม่สีทองก็น่าจะกระตุกนานกว่านี้นิดนึง โอเค แม่งเกลือ เกมม้าหมา เฮ้ย ทัดผม อุตส่าห์ดองตั๋วมาตั้งหกสิบใบ แต่ผมว่ายังไงก็ต้องน่าจะได้อยู่แล้วอะ ถ้าแบบ ไม่ ไม่ถึงร้อยแปดสิบใบเลย อันนี้ก็หมาเกินนะ ปกติถ้าได้ทองอันที่สามอะ มันจะการันตีเป็นหน้าตู้นะครับ โอเค เราได้สีม่วงอีกแล้ว ว้าว สีทองก็ไม่มาเลย เดี๋ยวตัวสุดท้ายแล้วเพื่อนเอ้ย ขำไม่ออกแล้วนะ เฮ้ย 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 มีมันใส่มาในตู้ไหมเฮ้ย เชี่ยเกม ถามจริงเหอะ มาไหนเพื่อน มันได้ยากได้เย็นขนาดนั้นเลย รอบก่อนที่ทัดปลุกตื่นมาผมไม่ก็ไม่ได้ ไม่หลุดแต่เลทอะ อย่างเกลือเลย อ่า รอบนี้ผมจะเล่นไอดีหลักไง มาให้ผมหน่อย สีม่วงโอเค เกมหมา เกมหมาไอ้เหี้ย เราต้องไปลุ้นตัวม่วงต่อเนี่ย เดี๋ยววันนี้ก็เป็นช่วงเช้าไง เดี๋ยวจะมีช่วงบ่ายช่วงคืนอยู่ เดี๋ยวเรามาอัดคลิปทั้งวันอะ จนกว่าไม่จะได้อะ มา มารับของนะ ตัวม่วงห้าใบกับตัวแดง เดี๋ยวเราก็ไปกันต่อในการสุ่มตัวม่วง อันนี้ขอให้เป็นราชาแบบ ท่านไม่มาตอนนี้ขอเป็นราชาตอนนี้ก็ได้ปะ เออ หินราชาเนี่ยมาได้อันติตึงๆเลยเนี่ย มาเล่นคู่กับอัศวินนะ อนาคตเดี๋ยวผมเอาอัศวิน ยู อาร์ อยู่ ตัวโกง มาสีตู้ม่วง สีอะไรเอ่ย กูต่อยแล้วจังหวะนี้ ปั๊บ โอ้โห กระตุกนิดนึง อ่า จะเป็นหินไง แบบ เออ หิน หินม่วงเลย เฮ้ย โอ้โห สามม่วงเลย สภาพจัด รอบก่อนก็สุ่มไอ้นี่ไปนะ สุ่มอะไรวะ สุ่มม่วงไปสิบใบไม่ก็ไม่ได้ โอเคได้โกเกสึฮะ เอ่อ มันชื่อว่าอะไรวะ จำไม่ได้วะ บาคุซัน โอเค ผลประกอบการตอนเช้าแล้วก็เกลือทั้งแดงทั้งม่วงเลยนะ เดี๋ยวไปแลกเพิ่มหนึ่งใบก่อน ก็เดี๋ยวไว้เจอกันช่วงเที่ยงนะ เดี๋ยวเราไปหาตั๋วมาเพิ่มก่อนนะครับ โอเค เราก็ได้ไปหาตั๋วเพิ่มมานิดหน่อยนะครับ ก็ในสุ่มได้สักโลอยู่นะ ตอนนี้ช่วงเที่ยงก็อยู่อันดับที่ยี่สิบสามแล้วนะ ขึ้นมาจากอันดับห้าหกนะครับ แล้วพลังหนึ่งแสนเอ็ดนะ เวลเราก็สี่สิบแล้วด้วย ได้ฟาร์มของม่วงมาเลย ของม่วงไม่ก็เกลืออีกด้วย เกลือจัดเลยวันเนี้ย เกลือยันของม่วง อันนี้เราก็เตรียมมาอีกสิบใบนะครับ มีสิบสี่ใบนะ มันก็ยังไม่ออกนะ ใบที่เจ็ดสิบมา ทัดลูกพ่อมาให้พ่อหน่อย กูก็เกลือขนาดนี้แล้ว มาโอ้โห ทัดลูกมึงไปไหนลูก ไม่มาสิงสถิตอยู่เนี่ย อุกกาบาตที่ไซตามะต่อยวะ เนี่ยมึงออกมาเป็นสีม่วงเนี่ย หน้ากากหวานนะเหี้ย เกมกาก เกลือเกิน เจ็ดสิบใบแล้ว สงสัยผมทรงนี้ผมต้องไปหาเพิ่มนะเนี่ย งั้นเดี๋ยวเรามาสุ่มตัวม่วงเพิ่มดีกว่า ไม่ดองนะสิบใบ กดทีละใบดีกว่า เหี้ย เผื่อออกนะ โอ้โห ใบแรกก็เกลือลิลี่ไปแล้ว ใบที่สองได้ทะเลแน่เลย ส่วนนี้น่าจะทะเลเผา โอเค ไมโกะ เกลือไอ้เหี้ย เหลือตัวม่วงใบสุดท้ายแล้วนะ ปั๊บ แทงท็อปแบ็คโฮ กลับประเทศไปเลย เดี๋ยวเราก็ โอ้โห เกลือจัด ตัดไปช่วงกลางคืนเลยนะ แล้วก็ไปไถรีดขูดเนื้อมาในการหาเพิ่มมาอีกหนึ่งโลนะครับ ในโลที่แปดสิบของทัตสึมากินะ อันนี้ก็ได้เติมเพิ่มมานิดนึง มา รอบนี้มึงต้องได้แล้วล่ะ ผมแบบหมดเนื้อหมดตัวให้แบบขูดทั้งไอดีมาแล้ว เพชรเนี่ย คือแบบผมหมดจริงนะวันเนี้ย ปั๊บมาสุ่มตัวเหลืองก่อน เผื่อแม่งแบบ ดวงดวงไม่ดีออกไปเพิ่ม แต่ผมไม่สุ่มดีนี่ทีอะไรแม่งเกลือทุกทีเลยนะตัวเหลืองเนี่ย มาสุ่มตัวแดงต่อ โอ้โห จริงๆมันควรทองแล้วนะ โลที่แปดสิบเนี่ย ถ้าไม่ได้นี่เกมหมามากเลยนะ วันเนี้ย สุ่มตั้งแบบหลายหลายใบนะ เกือบร้อยใบอ่ะ แต่ไม่ไม่ได้ทอง อันนี้แย่เลยนะ มาโอ้โหไอ้ที่เกม ไม่กระตุกเลย แต่ขอให้อย่าเป็นสีทอง ถ้าไม่กระตุกอ่ะ โอเค อย่างน้อยมันก็ไม่ได้ตัวสีทองนะ เพราะว่าถ้าแบบไม่กระตุกแล้วมันได้สีทองนี่น่าซีดนะ เพราะมันได้ตัวซ้ำไง มันเลยไม่กระตุก เหมือนทรัพยากรไม่โหลด โอเค เราเกลือไปแล้ว สงสัยน่าจะได้รอพรุ่งนี้นะ น่าจะการันตีเก้าสิบใบหรือเปล่า ตอนนี้ก็ท็อปสามเอ็ดนะ ก็ตกมานิดนึง กิวก็อยู่อันดับที่หนึ่งเหมือนเดิม โอเค สำหรับวันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้ว เดี๋ยวเราพาไปดูทีมตอนคืนก่อน ก็ตัวเหมือนเดิมเป๊ะเลยตั้งแต่เหมือนวันแรกอะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย